และสามคะแนน
คะแนนรวมสูงสุดคือหก เรายังมีความหวังค่ะ
ภาพนี้ทำฉันทึ่งมาก
ดีไซน์นี้เรียกรักบริสุทธิ์ ผู้ออกแบบคือไมค์
คุณเลียนแบบหน้าไม่อาย
เปล่านะเปล่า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 ผมเปล่า
เฮ้ยใจเย็นก่อนนะ เจ้าของดีไซน์ดั้งเดิมก็คือเดอเรอร์อีกอย่างไมค์ก็เปลี่ยนรายละเอียดไปเยอะ
กล้าเรียกตัวเองเป็นนักออกแบบได้ยังไงเนี่ย
ผมเป็นนักธุรกิจ ผมออกแบบจิวเวลรี่เพื่อผลประโยชน์
นั่นคือเหตุผลหลัก ที่เดเรอร์นั้นออกจากตลาดที่จีน ใช่ไหม
ผมก็ไม่แน่ใจ ราตรีสวัสดิ์
นั่งเถอะ
ฉันไม่นั่ง เลียนแบบหน้าไม่อาย
นั่งเถอะ
ผู้ตัดสินทางนี้ค่ะ คนแรกให้สิบคะแนน คนที่สองสิบคะแนน และคนสุดท้ายเก้าคะแนนค่ะ ขอเสียงปรบมือ
ยินดีด้วย
ขอบคุณ ขอบคุณมาก
การดีไซน์ภาพต่อไปอยู่บนจอเรียบร้อยค่ะ
ดีไซน์นี้เรียกว่า นิพพาน ผู้ออกแบบคือ ฉีถัง
เอาล่ะค่ะ ผู้ตัดสินว่ายังไงคะ คนแรก เก้าคะแนน คนที่สองให้ สิบคะแนน และคนสุดท้ายให้ สิบคะแนน
เราไม่แพ้ เรายังมีโอกาสอยู่ <laughs>
ประธานฉี
โชคดีที่เราทำคะแนนดี อีกสักครู่คุณยูนูสจะมาที่นี่ครับ แล้วเลือกดีไซน์ที่เขาชอบที่สุด
ขอบคุณครับ
ครับ
ไม่คิดเลยคุณฉีจะฝีมือเยี่ยม
เพราะเขาไม่ได้เลียนแบบคนอื่น
<laughs>
ภาษาคุณนี่ดีขึ้นมากเลยนะ
ผมช่วยคุณยูนุสประมูลมันที่ฮ่องกง ไมค์ก็เป็นเพื่อนเก่าผม ผมพูดตามตรงนะ ผมนับถือคุณฉี เพื่อความยุติธรรม สถานการณ์ตอนนี้เหมือนคุณฉีกำลังต่อสู้กับคุณฉีในอดีต ไม่ว่าใครจะชนะ เกียรติก็เป็นของคุณ
ผิดแล้วล่ะครับ นี่ไม่ใช่การแข่งออกแบบจิวเวลรี่เลย มันใช้ใจต่อสู้กับผลประโยชน์ธุรกิจ
และนี่คือช่วงเวลาสุดท้ายของการตัดสินใจ นี่ออกแบบโดยไม้ และนี่ออกแบบโดยฉีถัง เชิญครับ